ขณะที่เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะก็เกิดเหตุไฟไหม้บริเวณที่ดินว่างริมถนนสาครมงคลค่ะซึ่งเป็นหลังสุสานฝังศพของชาวปากีสถานนะคะโดยเจ้าที่เทศบาลต้องระดมรถดับเพลิงเข้าไปดับเพลิง โดยเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะได้เกิดเหตุไฟไหม้บริเวณที่ดินว่างหลังกูโบปากีสถานบนถนนสาครมงคลค่ะเจ้าที่เทศบาลนครหาดใหญ่พร้อมด้วยชุดซิตี้คอปและก็รถดับเพลิงนะคะจำนวนทั้งสิ้น แปด คันเข้าไปควบคุมสถานการณ์ค่ะเพื่อรวมทั้งการปิดกั้นการจราจรในบริเวณดังกล่าวนะคะ ซึ่งพบว่าบริเวณดังกล่าวตรงนี้นะคะในช่วงที่ผ่านมามีการนำขยะรวมถึงสิ่งที่ชาวบ้านในบริเวณนี้นำไปทิ้งเอาไว้นะคะแล้วก็ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเกิดเหตุเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาค่ะซึ่งตอนนี้ทางเจ้าที่กำลังตรวจสอบกันอยู่ว่าเกิดจากเรื่องของผู้ที่ทิ้งก้นบุหรี่หรือว่าอาจจะเกิดจากผู้ที่จงใจที่จะเผาป่ากันแน่นะคะซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบซึ่งการเข้าไปดับเพลิงในครั้งนี้เจ้าที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะจึงจะสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ค่ะพร้อมทั้งมีการประชาสัมพันธ์นะคะไปยังพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ค่ะให้งดเว้นนะคะเรื่องของการเผาป่ารวมไปถึงการจุดไฟทิ้งเอาไว้นะคะเนื่องจากว่าอาจจะเกิดเพลิงไหม้แบบที่เกิดเช่นนี้ขึ้นได้อีกค่ะ